สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้มาทำไส้ขนมเทียนไส้เค็มกัน วิธีทำไส้ถั่วไม่ต้องนึ่ง ไม่ต้องตำ จะมีรสชาติเค็ม หวานนิดๆ แล้วก็หอมกลิ่นพริกไทย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็นำถั่วเขียวเลาะเปลือกมาล้างน้ำให้สะอาด วันนี้ใช้อยู่ที่ 250 กรัม แต่ที่เทหมดนี่ 500 กรัม อีกครึ่งหนึ่งเราจะไปทำอย่างอื่นด้วยนะคะ นำมาล้างน้ำสัก 3-4 น้ำ เนี่ยน้ำแรกก็จะเห็นเขาเป็นสีเหลืองสดแบบนี้เลยนะคะ ล้างให้จนเป็นน้ำใสเลย เพราะว่าถ้าไม่ล้างให้เป็นน้ำใสจะทำให้ขนมเขามีกลิ่นเหม็นเขียวได้ค่ะ ค่อยๆคนค่อยๆซาวแล้วก็รินน้ำทิ้งไป พอล้างได้ 3-4 น้ำ เราก็จะเห็นว่าน้ำเขาเริ่มใสขึ้นไม่ค่อยเหลืองแล้วนะคะ พอน้ำเริ่มใสแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแช่ไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง หรือว่า 1 คืนก็ได้นะคะแต่ถ้าใครไม่มีเวลาใช้วิธีต้มน้ำร้อนแล้วนำมาใส่แช่ประมาณ 1 ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันค่ะ วัตถุดิบที่ต้องเตรียมมีตามนี้เลยนะคะ ถั่วเขียวผ่าซีกเลาะเปลือก 250 กรัม หอมแดง 8 หัว กระเทียมจีน 8 กลีบ ใช้ได้ทั้งกระเทียมไทยและก็กระเทียมจีนค่ะ น้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม น้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใครไม่มีใช้พริกไทยขาวได้นะคะ เกลือป่น ครึ่งช้อนโต๊ะ เตรียมของพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ แช่ถั่วเหลืองครบเวลาแล้วก็นำไปล้างน้ำสัก2น้ำ ตอนที่ทำนี่แช่ประมาณ 3 ชั่วโมง ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาใส่หม้อต้ม ใครที่ต้องการความสะดวกหรือว่าไม่มีซึ้งที่นึ่งถั่ว ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ นำมาใส่หม้อต้ม แล้วก็ไม่ต้องตำ เนื้อเขาก็จะนิ่มนวล จากนั้นก็ใส่น้ำไม่มากไม่น้อยแค่พอท่วมถั่ว ช่วงแรกใช้ไฟแรงไปก่อน พอน้ำเขาเดือดแล้วก็เบาเป็นไฟกลาง ใส่ช้อนแกงช้อนกินข้าวใส่ลงไปได้เลย ถั่วเขาจะได้สุกเร็วๆนะคะ น้ำเดือดมีฟองแบบนี้ก็ช้อนฟองทิ้งไปได้เลย ตักเม็ดถั่วขึ้นมาดูเป็นแบบนี้ก็ต้มต่อไปก่อนนะคะเขายังเป็นเม็ดอยู่ เราจะต้มต่อจนให้เม็ดถั่วเขาบานเละซะก่อน แล้วค่อยดับแก๊สได้เลยค่ะ เม็ดถั่วเขาบานเละแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมาเทน้ำทิ้ง เราจะใช้วิธีการเทแบบนี้น้ำจะได้ไม่หมดจะเหลือไว้ก้นหม้อนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็พักส่วนนี้เอาไว้ก่อน ไปตำกระเทียมก่อนนะคะ ตำกระเทียมพริกไทยให้แหลกละเอียด ใครไม่มีกระเทียมจีนใช้กระเทียมไทยได้นะคะ ใส่พริกไทยดำลงไปแล้วก็ตำ ใครไม่มีพริกไทยดำใช้พริกไทยขาวได้ ตำให้เขาละเอียดแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็มาซอยหัวหอม หอมกระเทียมนี่เวลาเราปอกเปลือกเสร็จแล้วต้องนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ เขาจะมีพวกเชื้อราสีดำๆติดอยู่ตามเปลือก ใส่น้ำมันในกระทะใส่นิดหน่อยพอค่ะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงที่เราซอยเอาไว้ เราจะผัดให้หอมเขามีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วก็มีสีเหลืองทองขึ้นก่อนนะคะ พอหอมที่เราเจียวเอาไว้มีสีเหลืองทอง เราก็ใส่กระเทียมพริกไทยที่เราตำเอาไว้ได้เลยค่ะ สูตรแต่ละบ้านทำไม่เหมือนกันนะคะ บางบ้านก็เอาหอมกระเทียมพริกไทยตำรวมกันหมดเลย แล้วก็เอามาผัดทีเดียวกันแบบนั้นก็ได้นะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมกระเทียมพริกไทยขึ้นมา จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา ที่เราใส่น้ำปลานี่จะให้เขามีกลิ่นหอมของน้ำปลาขึ้นมา ตามด้วยเกลือป่น ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นก็ใส่ถั่วเหลืองที่เราต้มเอาไว้นะคะ เขายังพอมีน้ำก้นหม้อ เราก็เลยไม่ต้องใส่น้ำ แต่ถ้าของใครแห้งไปก็เติมน้ำได้นะคะ ตอนนี้เรายังใช้เป็นไฟกลางอยู่นะคะ ผัดคนไปเรื่อยๆ ให้ทุกอย่างเขาเข้ากัน พอน้ำเขาเริ่มแห้งแบบนี้ก็เบาเป็นไฟอ่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ติดก้นกระทะนะคะ ชิมรสชาติที่เราชอบได้เลยนะคะ ใครจะเติมเผ็ดเติมเค็มตอนนี้ก็เติมได้เลยค่ะ พอถั่วที่กวนเริ่มแห้งแบบที่เราปั้นได้ ก็ปิดเตาแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวเขาจะแห้งกว่านี้นะคะ เอาความแห้งประมาณนี้ก็พอค่ะ ตักขึ้นใส่ชามได้เลย รอให้เขาเย็นตัวเดี๋ยวค่อยมาปั้นกันนะคะ วิธีทำให้ไส้เท่ากันทุกลูก นี่เลยค่ะ ใช้ช้อนชา ขูดขูดบนหน้าขนมแบบนี้นะคะ ค่อยๆขูดไป แล้วก็มาปั้นคลึง เขาก็จะได้ไส้ขนมที่ปั้นเท่าๆกันทุกลูกเลย ลูกประมาณ1ช้อนชาก็กำลังพอดี แต่ถ้าใครชอบลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามชอบเลยค่ะ ลองทำดูค่ะ สูตรนี้รสชาติก็กำลังพอดีนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ